สวัสดีค่ะ เอิ่นพาพี่น้องมาหาหน่อไม้เด้อจ้ะมื้อนี้ ตีนเขาเด้อจ้ะ เนี่ยจ้ะเลาะไปในอัน ป่าหน่อไม้หมดแล้วเนาะ บ่ไก่หมู่บ้านเด้อจ้ะ อันนี้เพิ่นเป็น ถนนเนาะจ้ะ นี่ อันนี้ก็หมู่บ้านเนาะเออ ตรงข้ามมาก็เป็นป่าหน่อไม้เบิดละจ้ะเลาะถนนไปนี่เนาะไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ หน่อใหญ่ๆเนาะจ้ะกำลังงามเลย <laughs> เสียงสลับ <laughs> นี่จ้ะ บักไงบักไงไหมจ้ะเนาะ งามดี อยู่นี่อีกหนอหนึ่งเด้อเอิญยังมาเอาจ้ะ โอ้ งามคักไหมจ้ะพูดนะ นี่แต่ใหญ่ๆขาวๆ สะอ่อนเอิญ อันนี้เพิ่นเป็นไผ่ตุงหมอเด้อจ้ะเออ แห้งใหญ่แห้งดำเด้อจ้ะน้องใหม่อันนี้เนาะ เนี่ยเพิ่นสีดำปึ๊ดเลยเด้ถ้าใหญ่มาแล้ว <laughs> งามดีเอินว่ะ เอาทางหน่อยมาได้นี่จ้ะ โอ้ กำลังพอดีงามเลยแม่จ้ะนี่ เนาะ ต้มแซ่บ มีแต่งามๆเนาะ อันนี้ไผ่ตุงหมอเด้อจ้ะเพิ่นใหญ่มากเพิ่นสีดำพึดเลยเด้ นี่แม่จ้ะอีกนอหนึ่งแต่ว่าเอิญยังมาเอาดอกเพิ่นไว้เพิ่นใหญ่โลด ต้องซับสองเทือเนาะจ้ะ หน่อไม้เพิ่นใหญ่เนาะ มีแต่งามๆ <laughs> โอ้ย คือสะอ่อนเอิญ หน่อไม้อยู่นี่เพิ่นสิออกเป็นคู่ๆแล้วจ้ะอืม โอ้ยพอดีงาม ออกหลายจ้ะช่วงนี้โอ้ยสะอ่อน อยากให้ไปตั้งอยู่เมืองไทยเด้จ้ะพุ่นน่ะขาวๆงามๆบ่มีหมองใส่อีกอะ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้ะ พุ่นน่ะ ใหญ่คักเนาะงามเนาะจ้ะเนาะ งามเอิ้นว่า โอ้ย จ้ะ ขาวๆงามๆเนาะจ้ะ อยู่ใต้ดินในถ้าขุดแห้งหลายเด้อจ้ะเอิ้นบ่ขุด เออ เดี๋ยวถมนอนนี่ไว้ก่อนอ่ะ เบิ่งหน่อไม้เพิ่นออกนะจ้ะพี่น้อง เอิ้นบ่ได้มาเนาะจ้ะ ปาด เบิ่งอยู่ใต้ดินนี่ก็หลายเป็นซอเป็นนั่นซ่องๆกันอยู่จ้ะ พุ่นน่ะ ปาดอีหยังนี่ เบิ่งซอยเอิ้นนะจ้ะ บ่เคยเจอออกหลายคักหลายแน่ ปาดหน่อไม้ล้วนๆจ้ะ เอาพี่น้องว่าเอิญจะเอาเมื่อจังใดเอาบ่เนี่ย อันกำลังออกนี่ก็หลายเด้อจ้ะ เอิญบ่แน่ใจว่าเสียเมื่อจังใด <laughs> พาพี่น้องมาเฮ็ดหยังบ่บัดนี้ เดี๋ยวจังเบิ่งที่เดียวเนาะจ้ะ เอิญตัดก่อนเนาะ ถ้าอยากได้นอนั่งดินที่ว่าขาวๆเนาะจ้ะ ก็ขุดเอาได้เด้อจ้ะแต่ว่าเอิญบ่เอาดอกมื้อนี้พอละ บ่มีหม่องเก็บเบิ่งแน่ เพิ่นออกเต็ม หลายคักหลายแน่ เดี๋ยวจังไปเบิ่งที่เดียวเนาะจ้ะ เบิ่งแน่ เอิญเอาอยู่ก่อเดียวนี่เด้อจ้ะนี่ <laughs> เอิญพอก่อนเนาะ เพราะมันหลายแล้วจ้ะมันบ่มีที่เก็บเนาะ อยู่ในรถพุ่งก็เต็มแล้ว นี่จ้ะหน่อไม้ที่เอิญได้มาเนาะ หลายคักหลายแน่เด้อจ้ะ เอิญนั่นเป็นคนยอมแพ้หน่อไม้เด้อบัดนี้ <laughs> พูดนะ โอ้ เบิดคำสิเว้าเนาะออกคักออกแน่ อันนี้เพิ่นเป็นนอขาวๆเนาะนอนางดิน เออ อันนี้ อวบอวบขาวขาวๆ เออ อันนี้เป็นนอยาวเนาะ หลายคักหลายแน่ ถ้าจังใดคลิปนี้เอิญก็เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ เอิญฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เอิญนำเด้อจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่เมตตาเอิญมาตลอดเนาะจ้า สวัสดีค่ะ